รถวีไอพี รถวีไอพีต้องนอนห้องแอร์ <laughs> รถวีไอพีต้องนอนห้องแอร์ หาแนวกวาดบ่พ้อกะ <laughs> นี่แหละ <laughs> เอาง่ายๆเลย เอาแบบง่ายๆเลย สะดวกรวดเร็วทันใจ ดูความหนา ดูความหนานะ จะได้ออกบ้าน ออกบ้าน 2 โมง ต้องออกมาเตรียมพร้อมก่อน นี่คือความหนา ความหนาก็ประมาณนี้ สายลมเจ็บปวด สายลมเจ็บปวดต้องเพลงนี้เลย แสบไปถึงทรวง แสบไปถึงทรวง <laughs> เอาฟอยล์นี่แหละกวาด ดีมันเป็นหิมะแห้ง อันนี้เขาเรียกหิมะแห้ง กวาดง่าย เบา โยนนี่สวยเลยแหละ โยนนี่สวยเลยแหละ วันนี้ไปธุระ เดี๋ยวค่อยมาโยน เอาแค่พอ ขับออกได้พอ ไม่ได้เสียบด้วยนะเนี่ย ไม่ได้เสียบ ไม่ได้เตรียมความร้อนด้วย รถวีไอพี รถวีไอพีก็ต้องนอนห้องแอร์อย่างนี้แหละ เย็นฉ่ำกันทั้งคืนเลย